สุกแล้วพี่น้อง ว่ามันใกล้แล้วใกล้แล้วล่ะนี่ สีสวยเลย จะแตกนะจ๊ะ ไฟกล้าขนาดเลย พอแล้วจ้า โอ้ไฟแรงขนาดเลย ถอยหม้อก่อน เพิ่นไฟแห้งหลายแยกก็สิยกลงมาตัว พอดีเลยเด้ พอแล้วจ้า เอาแล้ว โอ้ไฟแห้งขนาดเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สีสวยขนาดเลย ยายบ่เฮ็ดหมูอ่ะหวานยายบ่เฮ็ดหยังดอกทอดแบบกินจั่งซี้เลย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า กับข้าวยายโจมจ้านี่ ทอดหมูเหลืองๆ อึบ หอมๆพี่น้องจ้า เป็นตะบายกับข้าวฮ้อนๆเด้ข้าวเหนียวจ้า มากินนำกันเด้อจ้า พักไว้ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำมันก่อนพี่น้อง กินข้าวเย็นข้าว กินข้าวเช้าว่ามันข้าวเย็นพี่น้องจ้าเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนมันบ่แกล้งเดี๋ยวยายถ่ายทางนี้ก็มันผ่าแสงจ้ะ แดดเทิงแดดเทิงบด เรียบร้อยแล้ว พักน้ำมันก่อน หาจานก่อนพี่น้อง ใส่จานปี เรียบร้อย กับข้าวเช้ายายโจมจ้า มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า